ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนอยู่กับแพรนะคะที่ช่อง onlyhalf ค่ะ ก็วันนี้ค่ะแพรจะมาสอนเพื่อนทุกคนนะคะ เล่นเพลงวาสนาผู้ใดนะคะ ที่ช่วงนี้ฮิตมากใน TikTok เลยนะคะ ก็มันอาจจะมีคอร์ดทาบโผล่มานะคะ แต่บอกเลยว่า pattern ที่แพรจะนำมาสอนนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งเพลงเลยค่ะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆไหนเล่นคีย์ปกติเนาะให้หนีบ capo ไปไว้ที่ fret หนึ่งนะคะส่วนแพรเนี่ยจะหนีบ capo ไปไว้ที่ fret สามนะคะ เพื่อให้ได้เสียงที่สูงขึ้นนั่นเอง ซึ่งเพลงนี้นะคะหลักๆเนี่ยก็มีคอร์ดทาบโผล่มาด้วยนะคะ ประมาณ สาม ครั้ง สี่ ครั้งประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะยากนิดนึงนะคะสำหรับใครที่อยากเล่นเพลงนี้เป็นแบบเพลงแรกนะคะ โอเคหลักเนี่ยบอกเลยว่า pattern ที่แพรจะนำมาใช้สอนเนี่ยไม่ยากนะคะ เป็น pattern เดียว แล้วก็เป็น pattern ที่สามารถนำมาเล่นได้ทั้งเพลงเลยนะคะ นั่นก็คือ pattern ของการดึงตบนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเล่นคร่าวๆให้ดูในท่อนคอรัสละกันนะคะว่าประมาณไหนเนาะ ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะใจรู้ให้เธอได้นอนได้บอกฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะคร่าวๆ pattern ก็จะประมาณนี้นะคะ ซึ่งวิธีการเล่น pattern ในหนึ่งรอบนะคะ มันก็คือ มันก็คือ เบสดึงตบ ดึงสามตบ แค่นี้เลยนะคะ ก็จะเป็น pattern ในหนึ่งรอบนั่นเองค่ะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ pattern ในหนึ่งรอบนั่นเอง ซึ่งเหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะขึ้นวิธีการดึงสายให้ทางด้านบนเลยนะคะ ว่าเบสเนาะให้เพื่อนๆนะคะ ดึงสายสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินที่ชี้ทางด้านบนนั่นเองค่ะ ดึงวงเล็บสี่นะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสี่สายเนาะ ก็จะเป็นสายเบสนะคะ แล้วก็สามสายล่างหรือว่าสามสายไล่สีนะคะ ให้ดึงพร้อมกันทั้งหมดสี่สายเลยค่ะ ถัดไปจะเป็นการตบนะคะ ตบเนี่ยให้เพื่อนๆทำมือแบบนี้ ก็ตบลงไปบนสายกีตาร์ค่ะ แล้วก็ดึงวงเล็บสามนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยดึงทั้งหมดสามสายเลย จะเป็นสามสายล่างหรือว่าสามสายไล่สีนะคะ ที่ชี้ทางด้านบนเลยค่ะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็นสามเนาะ เลขสามนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยดึงสายที่สามนั่นเองนะคะ สายหนึ่งเนาะ คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการดึงสายของ pattern นี้นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวแพรนะคะจะพาเพื่อนเล่นเฉพาะท่อนคอรัสอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเนื้อเพลงนะคะ ก็จะมีแค่เฉพาะวิธีของการดึงตบนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพยายามไปให้ช้าๆนะคะ หนึ่ง สอง คร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ pattern ที่แพรจะนำมาใช้เล่นกับเพลงนี้นั่นเองค่ะ โอเคเหมือนเดิมเดี๋ยวแพรจะพาเพื่อนๆเล่นนะคะตั้งแต่ท่อนแรกไปจบท่อนคอรัสเลยนะคะโดยใช้ pattern นี้ pattern เดียวแล้วก็อาจจะมี pattern อื่นๆเสริมขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะถ้าเพื่อนคนไหนเล่นตามแพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูวิธีการเล่นที่ทางด้านนี้นะคะแล้วก็คอร์ดจะขึ้นในทางด้านบนค่ะส่วนถ้าเพื่อนคนไหนนะคะอยากเล่นแบบ pattern นี้ตีทั้งเพลงเลยอะไรอย่างนี้สามารถทำได้เลยนะคะแล้วก็แพรเนี่ยใส่คอร์ดไว้แล้วนะคะทาง Instagram สามารถไปเปิดดูได้เลยค่ะโอเคเหมือนเดิมถ้าเพื่อนคนไหนตามแพรไม่ทันนะคะอย่าลืมกด speed ได้เลยไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่า ศูนย์จุดห้า เลยค่ะโอเคงั้นไปเริ่มกันเลยค่ะ หนึ่ง สองเคยเจ็บจนช้ำเท่าไรหัวใจไม่เคยจำซ้ำๆคงชินไม่เท่าไรแค่ได้เจอหน้าเธอบ่อยๆส่งติ๊กตอกหน่อยก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆเลยแค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขาก็วาสนาผู้ใดเนาะได้รักได้ดูแลเธอและมันเป็นใครเนาะใจรักให้เธอได้นอนในเป้าฝันดีกับเธอตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้าก็วาสนาผู้ใดเนาะดูนังนี้นังข้างกันและมันเป็นใครกันเนาะใจแค่ไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักทีว่าเธอไม่มีเธอบอกทีว่ายังไม่มีใครยังโสดอยู่ใช่ไหมคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเพลงวาสนาผู้ใดนะคะก็ถ้าใครชอบเพลงนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้แพรด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครแพรสอนเพลงอะไรหรือว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้เลยค่ะงั้นวันนี้แพรไปละค่ะทุกคนบ๊ายบาย